สบายดีเนาะทุกคนมาพบกับเจ้าอ้ายพุดChannel เนาะทุกคน โอ้โห มาพบมาพ้อกับอ้ายพุดแล้วอีกแล้วเช่นเก่าเช่นเคยเนาะทุกคน คลิปนี้เขาก็จะมา reaction เพลงอิหล่วงเนาะทุกคน โอ้ยขอโทษขออภัย ชื่อเพลงมันนี่เนาะอิหล่วงของเอื้อยตายเนาะทุกคนของเอื้อยกับตายแบบโอ้โห ซึ่งกำลังเป็นกระแส เนาะทุกคนเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งไปฟังพร้อมๆกันเนาะทุกคนว่าจะเป็นยังไง โอ้เปิดแรกมากกับเป็นสีดำครึมครึม มืด
โอ้ ละแม่นว่าอิหล่วงเอ้ย โอ้ ละแม่นว่าอิหล่วงเอ้
โอ้
ย
ว้าว มันมาแบบเท่ขนาดเนาะทุกคน แบบเท่ขนาดมาก
ตั้งแต่พัดเกิดได้ใหญ่มาดอกเป็นคนมันละบ่เคยสนเคยฟังดอกผู้ใดมีแต่ลืนแต่ลูบ่เคยหูดอกจักความหัวพ่อแม่มันกะควมสวมบทอีพี่หายแนวใดดีบ่เอาแนวใดเอาบ่ดีแล้วอย่าปาปิ้งมันเต็มที่มันแล่นหนีนำผู้สา
เป็นหยัง ขอเงินแม่ บ่เอาเนาะบ่เรียนเนาะแบบ เพิ่นเป็นคนเบิ่งแยงเป็นคนเลี้ยงเฮามาเนาะบ่ควรไปเฮ็ดแบบนิสัยบ่ดีกับเพิ่น
ย มันสัวหลายมันสัวหลาย อิหล่วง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 มันปวงบ่หุบไผอิหล่วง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 กว่ามันสิคิดได้อีหลวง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 อิหล่วงอิหล่วงเกือบเสียแม่มันไปอิหล่วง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 มันอยากเป็นคนใหม่
ขอเงินแม่แล้วไปนำผู้บ่าวโอ้ my god
หูโตอีกทีกะเกือบสายไปอิหล่วงกะเลยกลับโตกลับใจแนวใดบ่ดีมันกะเศร้าไปหมูหักหมูแพงบ่เห็นหอดหน้าอิหล่วงนั่งไห้กุมมือแม่มันมันขอโทษแม่แล้วกะสัญญามันสิเศร้าเฮ็ดให้แม่มีน้ำตาย่อมือก้มหน้ากราบลงตีนแม่
คันแบบว่ารู้จักแล้วเราเปลี่ยนแปลงได้ก็ยังโอเคได้
โอ้โอ้ แม่มันลูบหัวมันบ่ปากดอกจักคำกะแหงแต่ตอกย้ำความสัวดอกซ้ำหายอิหล่วงมันหูแล้วทอรพี่เป็นบาปกรรมบุพการีซ้ำเวรกรรมดอกน้ำไหลอิหล่วงเป็นอีลาคืนมาคนเก่าแม่กะย้อนว่าหักแท้บ่เคยหนีไปไส
ถ้าเฮ็ดผิดแล้วคิดได้ พ่อแม่ให้โอกาสเสมอ แม่บ่เคยถิ่มบ่เคยปะเราดอก
อิหล่วงห้อง
ขอให้เมียเฮากลับตัวกลับใจ
อีหลวงห้องไห้ อีหลวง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 มันปวงบ้องไผอีหลวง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 กว่ามันสิคิดได้อีหลวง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 เกือบเสียแม่มันไปอีหลวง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  มันอยากเป็นคนใหม่ นอนศาลาหลับตาแม่สิกลมนอนอ้อมล้อมในผ้าอูแพ แม่ไปให้หมกไข่มาหา แม่ไปหน้าหมกปลามาปอนแม่เลี้ยงมอนในป่าสวนมอนนอนศาลา นอนสา หลับตา นอนสา หลับตา อีหลวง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 มันปวงบ้องไผอีหลวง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 กว่ามันสิคิดได้อีหลวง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 เกือบเสียแม่มันไปอีหลวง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 มันอยากเป็นคนใหม่ อีหลวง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 มันปวงบ้องไผอีหลวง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 กว่ามันสิคิดได้อีหลวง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 เกือบ เสียแม่มัน
ก็จบแล้วเนาะทุกคน เป็นจั่งใดกับเพลงอิหล่วง อู้ ฟังมาแบบ อุ้ย ลาวส่งอารมณ์แบบโคตรอินเลยเนาะ แบบเพิ่นมาในลุคแบบลุคเท่ๆ จนแบบเบิ่งโปรไฟล์นะ จนบ่จื่อเนาะทุกคน แบบเพลงลาวก็ดีได้ แบบสื่อถึงแบบวัยรุ่นหั้นนะ ที่แบบมีความมักหลิ้นมักม่วน จนแบบจนลืมพ่อลืมแม่ จนแบบขอเงินนำพ่อนำแม่แบบไปหลิ้นไปเที่ยวกับผู้บงผู้บ่าว หรือว่าไปเที่ยวกับผู้สาวก็แล้วแต่เนาะทุกคน มันเป็นสิ่งที่แบบบ่สมควรเนี่ย พุดคิดว่า หันกลับมาเบิ่งพ่อกับแม่ที่แบบเฮ็ดเวียกทุกข์เฮ็ดเวียกยาก กินข้าวบ่แซ่บ กินข้าวบ่อิ่ม กะยอมให้ลูก ลูกขอก็ต้องให้ โอ้โห แต่ว่าลูกนี่บ่เคยคิดเห็นพ่อเห็นแม่ ถ้าไผแบบกลับมาคิดได้เห็นพระคุณของพ่อของแม่ก็โอเคเนาะทุกคน ก็ดี พ่อแม่เพิ่นบ่ถิ่มบ่ปะเฮาอยู่แล้วเนาะทุกคน ถ้าเฮารู้สึกผิดเฮาก็มาขอโทษเพิ่น เปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้นเนาะทุกคน โอเคเนาะทุกคน ก็จบแล้วเนาะทุกคน กับเพลงอิหล่วงของเอื้อยกระต่ายเนาะทุกคน มันเข้ากับชีวิตไผบางคนเนาะ จะว่าบ่ โอเคเนาะทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ คนละหนึ่งไลค์ คนละหนึ่งแชร์ให้เพิ่นแหน่เด้อ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อบ่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่อ้ายพุดอัปโหลดเนาะ บ๊ายบายนะทุกคน